สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในรถหรู และหรูอย่างเดียวไม่พอประหยัดด้วยอีกหนึ่งคันครับผม Volkswagen Passat 1.9 TDI นะครับผมเครื่องดีเซลเทอร์โบ เกียร์ออโต้นะครับผม ถ้าขับทางไกลตั้ง cruise control เนี่ย ความเร็ว100เนี่ย กินน้ำมันไม่ถึงประมาณ 20 โลลิตรได้นะครับผม ถูกมากนะครับผม แล้วก็คันนี้ ขายในราคาเดิมเนี่ย 139,000 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 129,000 บาท ลดไป 10,000 นะครับ ก็ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามาก ถูกกับมอไซค์ PCX นะ แต่ว่าคุณไปกันได้ 5-6 คน เครื่องดีเซล ขึ้นเขาลงห้วยได้หมด เครื่องแรงครับคันนี้ เหยียบมา เหยียบแบบติดเท้า เพราะว่า แรงบิดของเครื่องดีเซลมันเยอะนะครับผม คันนี้ใครชอบความนุ่มนวลนะ คันนี้ช่วงล่างจะมีความนุ่มนวลกว่า Audi A6 ที่ผมใช้ด้วยซ้ำ แล้วก็ แต่ถ้าเกิดล้อแบบนี้มันดูแบบเดิมไปก็ถ้าอยากได้ความเป็นวัยรุ่นก็เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 19 ทรง VIP จบครับ รถรุ่นนี้สวยออกมาแล้ว เพราะว่า สังเกตนะมันมีซุ้มล้อเนี่ยมันโป่งออกมาจากโรงงานใช่ไหมทำให้มันพอดีซุ้มรุ่นนี้ถือว่าผ่านเลย ไม่ต้องทำอะไรมากนะผม ช่วงล่างเดิมใช้งานได้ดี รถคันนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูสีภายนอกนะ ว่า ผมใช้คำว่า 95% ได้เลย สีเดิมแบบว่าจอดเนี่ยเงาแสบตาเลยดู เดิมหมดนะครับทุกท่าน สีเดิม ติดฟิล์มรอบคันแบบอ่อนๆนะผม เพราะว่าคนแก่ใช้ ส่วนฟิล์มด้านหน้าก็จะอ่อนมากนะครับผม ยางก็บิดโตน ยางเก่าแล้วครับผม ปี 19 แต่ว่าดอกหนาเพราะรถใช้งานน้อยนะครับผม คันนี้ไมล์แค่ 200,000 ครับผม ยางเนี่ยใช้ได้อีกเป็นปีไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันไม่ใช่รถบรรทุก มันไม่ระเบิดอยู่นะครับ อันนี้ด้านท้ายนะครับผม นี่ TDI ด้านท้าย เงาแวบทุกจุดนะครับคันนี้ ราคานี้ผมถือว่าถูกมากนะ รถมันจริงๆ 200,000 ผมว่ายังถูกเลย ถ้าเทียบกับคันพร้อมใช้งาน ฝาท้ายเป็นแบบ เนี่ยกดเป็นสวิตช์ไฟฟ้าครับผม ช่วยมันเปิดนิดนึง ช็อคอัพมันก็จะเด้งขึ้นไปเอง เหมือนพวก BM E60 นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเอง นี่ภายในด้านหลังก็ ใส่ของได้เยอะมาก ไอ้ที่ชาร์จด้านหลังใช้ได้ทดสอบแล้ว นะครับ ยางอะไหล่มี แม่แรงมี อุปกรณ์ปฐมพยาบาลไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ไอ อุปกรณ์ตั้งด่านก็ไม่มีนะครับผม เจ้าของเดิม คงเอาไปวางลืมไว้ไหนนะครับผม นี่ปิดเสียงแน่นทุกอัน รถคันนี้ไม่มีชนหนักครับท่านรอยบุบเล็กน้อยก็ไม่มีคือผมจะบอกว่าคันที่แล้วเนี่ยผมขายไป170,000กว่าเนี่ย ยังไม่เนียนเท่าคันนี้เลยแต่คันนี้มัน ราคาตลาดมันได้เท่านี้มันก็เลยต้องขายเท่านี้ครับผมซึ่ง น่าเสียดายสำหรับคนขายแต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนซื้อ นะผมส่วนใครกลัวเรื่องค่าซ่อมเนี่ย ผมจะบอกเลยว่ารถคันนี้ถ้าเทียบกับ รถปีเดียวกัน 2002 เนี่ย Camry กับ Accord เนี่ยราคาอะไหล่คันนี้ถูกกว่าด้วยซ้ำบางอย่างนะถูกกว่าด้วยซ้ำ หลายอย่างด้วยซ้ำถ้าซื้อของเองจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมสั่งเองแล้วเอาไปให้ช่างเปลี่ยน นะครับ ก็ อันนี้ภายนอกนะผมคันนี้ภาษีไม่ขาด นะครับผมภาษีปลายปี 67 ก็ใช้ไปอีก ปลายปีทั้งปีนี้มันเพิ่งมกรา นะครับผม ก็ ดูดิว่าไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมไอ้รอยตรงนั้นเนี่ยขี้นกนะผมเดี๋ยวไปเช็ดไม่ใช่รอยขูดขีดอะไรนะครับ ไฟหน้าคมไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ใสกิ๊กนะครับผมใสมากอย่างรถใหม่ ไม่หมองหม่นนะครับผมแบบบางคันมันหมองหม่นมากนะครับไม่สวยคันนี้ใสนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ4บานกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับผม ดูนะทุกท่าน นี่ รถคันนี้นะราคานี้นะทุกท่าน ตำหนิมีแค่อย่างเดียวและเป็นตำหนิสากลหมายความว่ารถรุ่นนี้มันเป็นทุกคันคือเกะมันพัง อันนี้สภาพดูดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเปิดปุ๊บร่วงมาทั้งอันเลย บอกไว้ก่อนก็ไปซ่อมได้นะครับผม และรถรุ่นนี้ถามใครก็ได้ Audi A6 C5 ก็ได้นะครับก็ด้วย เก๊พังทุกคันนะครับผม เดิมทุกซอกทุกมุม นะครับ เบาะหนังสวยงามอาจจะมีแตกลายงาบ้างแต่ เบาะไม่มีขาดนะครับผม นี่ดูดิลายมงลายไม้ไม่มีแตกเนี่ยเบาะแตกลายงาอย่างนี้ครับนี่ให้ดูกันเลยแต่ไม่มีขาดและสวยมาก ที่เก็บของตรงนี้ใช้งานได้ เพดานสวยสวยกิ๊บอะ ไฟในห้องโดยสารดวงที่1ดวงที่2แล้วก็ข้างหน้าอีก2ดวง3ดวงใช้งานได้หมด ข้างหลัง เนียนไม่มีตำหนิ รถรุ่นนี้ส่วนมากพวกนี้ชอบแตกนี่คันนี้ไม่แตกนะครับผมนี่เนียน อีกอย่างหนึ่งเบลต์อะดึงออกมาแล้วอะมันไม่ดึงมันไม่กลับเองต้องเอามือช่วยมันกลับ ซึ่งมันเป็น อะไรวะมันเป็นปัญหาสากลของรถรุ่นนี้นะเพราะว่า Audi A6 ของผมเบลต์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนมันเฉยก็เปลี่ยนมันครับเบลต์นี่ราคาหลักร้อย นะครับผมหรือซ่อมก็ได้นะผมเห็นบางคนก็เอาไปซ่อม แล้วก็วิทยุนี่ผมเปิดไม่เป็นเปิดไม่ติดเอาเป็นว่าใช้ไม่ได้แล้วกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่หน้าฟอนต์มันเนี่ยไม่กี่ร้อยนะครับผม เกียร์ออโต้นี่ที่ชาร์จไฟตรงนี้มีอีกจุดหนึ่ง แอร์หนาวครับคันนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู พูดไปพูดมาจะ 10 นาที อ่ะ เดี๋ยวไปมาทุกท่าน ฝากระโปรงโคตรหนักไอ้รถรุ่นเนี้ย เหล็กมันหนักเหล็กมันหนาครับ ฝากระโปรงมีช็อคอัพ ช่วยเปิดนะครับนี่ เครื่องยนต์เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับผม maintenance โดยศูนย์เนี่ยมันก็จะยังอยู่ในสภาพดีบางคันเนี่ยซ่อมอู่นอกใช่ปะ ไม่เอาฝานี้ออกไปแล้วเนี่ยเขาบอกระบายความร้อนแม่งมั่วใช่ไหม <laughs> มันขี้เกียจถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันมีน็อตยึด ทั้งหมด3ตัวนะครับผม ระบบ EGR ยังอยู่นะครับผมยังไม่ถูกตัดออกไปถ้ารถคันไหนอะถ่ายรูปเครื่องมาอย่างนี้ใช่ไหมผมจะแนะนำให้ถ้าไอ้ท่อนี้ไม่มีแล้วคือตัดทิ้งไปแล้วนะครับผม ตัดทิ้งไปข้อเสียเป็นไงข้อเสียก็ เกี่ยวกับมลพิษนะครับผมแต่ผมไม่รู้ข้อเสียมากกว่านี้นะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นขับไม่ได้แต่ว่าถ้าใครชอบความเดิมระบบอยู่ครบ ก็มันต้องมีตัวนี้นะครับผมเนี่ยไอ้เหล็กตัวนี้นะ ไม่มีปัญหาความร้อนคันนี้แอร์เย็นแล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูว่า รถคันนี้ใช้เวลาสตาร์ทเพียง1วินาทีอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องด้วย นี่ผมยืนนอกรถนะเนี่ยไม่ใช่แบบขาช่วยเหยียบด้วยครับบิด on ก่อนนะ ดูครับท่านเนี่ย พัดลมแอร์ทำงานแล้วเพราะเราดับได้เลยไม่ต้องปิดแอร์เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู นับไปครับ หนึ่ง ไม่ถึง1วิ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคืออะไรไม่ถึง1วินี่เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะผม นี่ เครื่องหมุนอยู่นะครับนี่ พัดลมฟรีปั๊มทำงานปกติ นี่เครื่องนิ่งๆนะครับผม คนชอบดูแบบไอ้ไม้ดึงแล้วมีควันไหมเดี๋ยวดึงให้ดูสดๆนะครับผม มีไหมครับควัน เนียนนะครับคันนี้ เนียนทุกจุด เครื่องไม่มีหลวมไม่มีพ่นไม่มีไอเนี่ย รีวิวอย่างกับรถกระบะนะครับผม นี่ แอร์เปิดมานะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมดับก่อน ประหยัดน้ำมันครับคันนี้ แล้วที่ผมโชว์ว่าสตาร์ทไม่ถึง1วิมันหมายความว่าไงครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะทุกท่านรถเครื่องดีเซลเนี่ย ถ้าเครื่องสมบูรณ์เนี่ยมันจะบิดปุ๊บเนี่ย บิดปุ๊บมันติดเลยอ่ะมันเหมือนแบบเสียบปลั๊กเลยเปิดสวิตช์ปุ๊บติดเลยนะครับผมถ้าเครื่องสมบูรณ์นะแบบคันนี้เลย แต่ถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์มันจะต้องลากแบบตึ๊ดๆๆๆมันจะต้องลากเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นที่หัวฉีดเริ่มมีปัญหา หรือไม่อาจจะเป็นที่ระบบไฟ หรือไม่อาจจะเป็นที่ระบบปั๊มดีเซลก็ตัวปัญหา เพราะฉะนั้นคันนี้ถูกซ่อมบำรุง maintenance มาอย่างดี ปัญหาเหล่านั้นจึงไม่มีเพราะฉะนั้นวัดด้วยการ สตาร์ทเนี่ยก็รู้แล้วแล้วพอเหยียบจะรู้มากว่าจะรู้เลยว่ารถคันนี้ มันพุ่งมากนะครับผม มันต้องปิดแรงนิดนึง มือเดียวมันไม่ถนัด เนี่ยผมก็ คันนี้เครื่องเกียร์อยู่ใน สภาวะสมบูรณ์มาก นะครับผมราคานี่ก็ ถูกมากผมใช้คำว่าถูกเลยปกติเลย เราจะซื้อรถราคาที่มันเหมาะสมกับสภาพแต่คันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าถูกกว่าสภาพที่ขายแน่นอน นะครับผม ก็สรุปอีกครั้งครับสำหรับคันนี้ Volks Passat 1.9 TDI เครื่องดีเซล 1,900 ที่ มีมากว่านี่มีมาตั้งแต่ช่วง 2,000 ต้นแล้วทำมานานแล้วดีเซล 1,900 เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีแบบ อิสุนะครับผม ต่างประเทศใช้กันเกลื่อนนะครับรุ่นนี้ดีเซล 1,900 อะไรเยอะ ปี 2002 ภาษีไม่ขาดเอกสารมีครบพร้อมโอนหมดนะครับผมรถอยู่ปทุมมาดูได้เลย ราคา 139,000 บาทไม่ขายนะผมลดให้ 10,000 เหลือ 129,000 บาทด่วนเลยนะผม ก็ใครสนใจ ผมรับประกันว่าไม่มีผิดหวังลองไปดูคันอื่นมาก่อนก็ได้นะผมรับประกันจริงว่า ไม่มีผิดหวังไอ้คันอื่นที่ผมให้ไปลองดูเนี่ยไปดูคันแสนที่ขาย150,000 160,000นะ ไปดูคันพวกนั้นมาแล้วมาเปรียบเทียบกับ 129,000 บาทของผมเราจะรู้คำตอบนะครับผม ว่ามันสวยขนาดไหนก็ ฝากไว้ที่นี้ครับใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ